ครับขณะนี้เวลา 15:31 นาทีนะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุทโธ ท่านได้จาริกธุดงค์นะครับเข้าหมู่บ้าน สงเปื่อยนะครับ บ้านนี้เป็นบ้านสงเปื่อยตำบล ธาตุอำเภอเชียงคานนะครับ จังหวัดเลยนะครับ ครับซึ่งก็พี่น้องญาติธรรม ด้านล่างนะครับมองไปจากจุดนี้ก็เยอะนะครับ ที่รอ กราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับ
วางเลยครับวางลงวางลงครับวางลง วางลงครับวางลง วางลงเลยครับ พวงมาลัยบูชาที่บ้านนะครับน้ำแกะแบ่งไปเลยครับ
ตอนเย็นไปสวดมนต์ด้วยกันนะคะ
วางลงครับวางลง
ตอนเย็นไปสวดมนต์ทำวัดเย็นด้วยกันนะคะ
พวงมาลัยบูชาที่บ้านนะครับวางเลยฮะ วางลงเลยครับ พวงมาลัยบูชาที่บ้านนะครับน้ำวางลงครับ
ถนนทางหลวงหมายเลข
แบ่งน้ำไปนะครับแบ่งน้ำไป
2108นะครับ
แบ่งไปเลยครับแบ่งไปพวงมาลัยบูชาที่บ้านครับ
ครับวางลงได้ครับลง
ตั้มบ่ครับตั้มบ่
ครับพี่สวัสดีครับ
จับมือนะ
สวัสดีครับโอ
ติดตามโดนติด้ตามจะโดนแน่นะ
สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับนะครับ
พวงมาลัยบูชาที่บ้านนะครับ
สวัสดีครับนี่ครับผม
ไปวัดป่าแวะไปทางนี้ผ่านบ้านหนูนะ
ครับผม <laughs> สวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับ
จ้า
สาธุสาธุครับผม
วัดป่าเทพ
ครับผม โรงเรียน
โรงเรียน
ครับผม
เทพอาภรณ์ เสสงเปลือย
โรงเรียนบ้านสงเปื่อยนะครับตำบลธาตุ ครับ ครับเทศบาลตำบลธาตุ
วางเลยครับน้ำวางลงครับวางลงเลยครับ วางเลยครับวางลง
ไปสวดมนต์ทำวัดเย็นร่วมกันนะคะเย็นนี้
เย็นเข้าร่มเร็ว
เอาตังวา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 ง
ผ้าถวายไหม ไม่ครับไม่พาดบ่าไว้พาดบ่าไว้
สาธุสาธุครับ
ยกขึ้นครับยกขึ้นเลย เจ็บอ่ะ พวงมาลัยบูชาที่บ้านนะครับ
กับสาธุสาธุครับ
วางลงครับ
กับสาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ
ที่บ้านครับ วางเลยครับพวงมาลัยบูชาที่บ้านนะครับ
ครับ
พวงมาลัยบูชาที่บ้านเลย
สาธุสาธุครับผม
ยกระดับอกครับ วางเลยครับวางลง พวงมาลัยบูชาที่บ้านเลยครับ
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาพระที่บ้านนะครับ
สาธุด้วยนะครับ
สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ
อยู่ดีมีแห้งปู
พวงมาลัยบูชาที่บ้านเลยนะครับ น้ำแบ่งไปได้นะครับ พวงมาลัยบูชาที่บ้านครับ พวงมาลัยบูชาที่บ้านเลย วางเลยครับวางลง พวงมาลัยบูชาที่บ้านนะครับ
ตาไปขอหัวให้คนป่วยท่านใดบ่จ้า นิมนต์ไปขอหัวให้คนป่วยท่านใดบ่เนี้ยนอนอยู่เตียง นอนอยู่เตียงเนี้ยจ้ะ
หลวงตาให้นำนมให้คุณยาย นมให้ท่านด้วยนะครับ
คือจะอธิบายแต่คือเป็นแอดมิน
สาธุสาธุครับ
ยายเอาน้ำเย็นไปดื่มแล้ว
สาธุสาธุ นะครับใกล้ถึงแล้วนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ พี่น้องญาติธรรมเยอะนะครับจุดนี้ ครับก็ พี่น้องเยอะๆครับเป็นหมู่บ้านนะครับจุดนี้เป็นหมู่บ้าน ผม จับน้ำไว้ก่อนนะครับผม สาธุสาธุครับ
วางลงเลยครับวางลงพวงมาลัยบูชาที่บ้านครับ
ครับสาธุสาธุครับ
วางเลยครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชม คลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับเสียตั้มเจ๊ณีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านทุกคนครับ